สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการสั่งซื้อสินค้าเพื่อเลือกตำแหน่งทางธุรกิจกันนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้า บริษัทโซจุนอินเตอร์เนชั่นแนลมีทั้ง 2 แผนนะครับ แผน 1 Binary แผน 2 Unilevel ท่านต้องซื้อแผน 1 ก่อนนะครับ ถึงจะซื้อแผน 2 ได้ เรามาเริ่มกันที่แผน 1 Binary กันเลยนะครับ เริ่มจากการโอนเงินเข้าบริษัทตามบัญชีที่ท่านได้รับจากผู้แนะนำหลังจากนั้นก็ให้ท่านส่งสลิปยืนยันการโอนไปที่ไลน์ของบริษัท ทางบริษัทจะโอน Cash Wallet ให้ท่านเพื่อทำการสั่งซื้อสินค้า หากท่านเป็นสมาชิกแล้วก็ให้ใส่รหัสตามด้วยรหัส Password แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบ ท่านจะพบหน้านี้ครับ ให้ท่านเลือกรายการทางด้านซ้ายมือครับ ไปที่คำซื้อสินค้า สมมุติท่านซื้อซีบัคธอร์น500 บาท ให้ท่านเลือกไปที่ซีบัคธอร์น30 แคปซูล 100 คะแนน หลังจากนั้นก็คลิกที่ตะกร้านะครับ เมื่อคลิกที่ตะกร้าแล้วจะให้ท่านใส่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ และที่อยู่ที่จะส่งสินค้านะครับ หากปลายทางไม่มีผู้รับสินค้า และสินค้าได้ตีกลับมายังบริษัท ในการส่งครั้งต่อไป ท่านจะต้องออกค่าใช้จ่ายเองนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกยืนยันการสั่งซื้อเป็นอันเสร็จสิ้นการสั่งซื้อสินค้าแผน 1 ต่อไปเป็นขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้าแผน 2 Unilevel เมื่อท่านโอนเงินเข้าบริษัทเพื่อแลกเป็น Cash Wallet เช่นเดิมนะครับ ก็ทำการสั่งซื้อโดยเลือกไปที่จะมีคำว่าซื้อสินค้าแผน 2 จะมีช่องให้ท่านเลือกสินค้า คลิกเลือกครับ จะเห็นรายการสินค้าอยู่ 2 รายการก็คือ A001 กับ A002 แล้วแต่ท่านจะพอใจสินค้ารายการไหนก็ติ๊กเลือกได้เลยครับ หลังจากนั้นก็กดยืนยัน เช่นกันครับ ใส่ที่อยู่ที่จะจัดส่งสินค้าและเบอร์โทรศัพท์ คลิกยืนยันการสั่งซื้อก็เป็นอันเสร็จสิ้นการสั่งซื้อสินค้าแผน 2 ครับผม หลังจากนั้นให้ท่านกลับมาที่หน้าหลัก แล้วคลิกไปที่โครงสร้างไบนารีนะครับ เพื่อเช็คดูสถานะดูว่าตำแหน่งทางธุรกิจที่ท่านซื้อนั้นถูกต้องหรือไม่ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะครับ เพื่อจะให้ระบบปรับตำแหน่งให้ท่าน หากท่านต้องการจะขยายสายงานธุรกิจของท่าน โดยการแชร์ลิงก์ให้ท่านกลับไปที่หน้าหลัก แล้วกดเมนูลิงก์การแนะนำท่านจะพบลิงก์แนะนำทีมซ้าย และลิงก์แนะนำทีมขวา หากท่านต้องการขยายสายงานธุรกิจด้านซ้าย ก็กด Copy Left จากนั้นก็เอาลิงก์นี้ไปวาง หรือเพสให้กับผู้มุ่งหวังได้เลยครับ หากผู้มุ่งหวังกดที่ลิงก์ก็จะเข้าสู่ระบบสมัครสมาชิกของบริษัททันทีครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย ด้วยความปรารถนาดีจากเรานะครับ บริษัทโซจุนอินเตอร์เนชั่นแนลขอบคุณครับ